ภูพอเพียงสวัสดีครับ ผมชวนทุกท่านลองจินตนาการถึงเสียงที่ได้ยินในยามเช้าที่แสนเงียบสงบ สิบสอง วันของการเริ่มต้นพัฒนาโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ ผมใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของโครงการ เพราะที่นี่คือบ้านของผมครับ บ้านที่ผมสร้างขึ้นไว้เพื่ออยู่อาศัย ในโครงการแห่งนี้ ผมจะเนรมิตสวนที่สวยที่สุดที่บ้านของผมและบ้านของพวกเราทุกคนครับ พื้นที่รอบทะเลสาบสองข้างทางที่สอดแทรกไปด้วยสวนสวยๆ ก้อนหินประดับและดอกไม้ที่สอดแทรกอยู่ ผมจะสร้างมันด้วยความรักครับ เรายังมีพื้นที่การเกษตรสำหรับปลูกผักและเลี้ยงไก่ไข่ไว้กินไข่ มีพื้นที่ทั้งหมด หก ไร่นะครับ เราแบ่งปันให้ทุกคนได้มีโอกาสมาลงมือปลูกผักทำสวนกับเรานะครับ สังคมของเราที่นี่เราจะสร้างสรรค์ให้ดีที่สุด สังคมแห่งมิตรภาพ สังคมแห่งความรัก และการให้โอกาสที่ดี ผมสร้างที่นี่ด้วยความรู้และความเชี่ยวชาญ ด้วยประสบการณ์ของผม ที่มีมาทั้งชีวิตของผมนะครับ ผมลงมือออกแบบและควบคุมการทำงานทุกๆขั้นตอนของงานด้วยตัวเองครับ ผมสนุกที่ได้ทำและมีความสุขที่ได้ทำครับ ภูพอเพียงเขาใหญ่ที่ดินสำหรับสร้างบ้านในฝันของทุกคน สังคมที่แสนอบอุ่น บ้านที่เงียบสงบ รื่นรมย์ อบอุ่นและปลอดภัย ภูพอเพียงเขาใหญ่ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า เก้าแปดเก้าหนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ แอล เอ เอ็น ดี underscore สองศูนย์สองศูนย์ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะได้เป็นเพื่อนบ้านที่ดี และเราจะร่วมสร้างสังคมแห่งมิตรภาพ และสังคมแห่งการแบ่งปัน สังคมแห่งการให้โอกาส ที่ดีต่อกันในโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจ สวัสดีครับ